ร้านลาบแม่ทองเปลี่ยนอ๋อร้านลาบผมผมอำลำอำลำหัวมันมือบแดงลาบบ้านสถานครับตกปลาโยชิ พ่อกับแม่มาอยู่บ้านหลังนี้โอ้น้ำแห้งพี่น้องโอ้โหมาถึงยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าครับมาเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ้านหลังหวายก็เปิดร้านนวดใหม่ชั่วโมงละร้อยห้าสิบบาทป่าโทบันผู้ใดเนาะงามแท้งามว่าสบายดี
สบายดีตกใจ
มาแล้วครับพี่น้อง อี พี นี้ออกจากตลาดแจมปอกมาแล้ว
จ้า
ตอนนี้เวลาก็แปดนาฬิกาสามสิบนาทีหิวเขา
ข้าวตัวป้าไปกินข้าวเฮียน
อ่า ฮะ
ไปกินข้าวเฮียน
บ้านใครไม่รู้ว่านี่ติดบ้านใหญ่แต่ว่ามีร้านหิวข้าวพี่น้องแวะกินข้าวแถวนี้ก่อนด้วยกันลาบก้อยมีลูกตัวพี่น้องซอยจุว่อมอาหารตามสั่งนี่ติดบ้านหลังใหญ่ๆเลยเนี่ยอำเภอเชียงของนะพี่น้องไปไป
ไม่แม่ไม่ไปบ้านหนูเหรอ
ฮะ
มีอะไรบ้าง
มากินข้าวหน่อยเนอะ
ค่ะ
อ๋อเมนูอยู่นู่นเมนูอยู่นู่นไปดูดิเธอนี่ร้านลาบโอ้มีลาบหมูมีอย่างนี้อะไรเงี้ยร้านลาบแม่ทองเปลี่ยนอ๋อร้านลาบแม่ทองเปลี่ยนต้มขมแกงอ่อมมีลู่ตัวพี่น้องไปเอากาแจมป่องมาครับ
อ้าววันนี้มันพูดเนาะ
ครับ
มีคนเยอะก็คนเดียว
โอ้คนเยอะ
คนเยอะกำลังเปิดกันนี่เนาะ
ลู่หมอหมอแม่ลู่ช่วงนี้
อ่าลูกปัญญาไม่ได้ทำเจ้ะ
อ๋อ
กำลังงาน
เอาแกงอ่อมเนาะแกงอ่อมเนื้อแล้วก็จะกินอะไรดีเป็นลาบลาบลาบเหนือหรือลาบอีสานนี่
ผสม
มีซกเล็กด้วยนี่
อ่าจะอีสานก็ได้เหนือก็ได้
อ๋อ
อะไร
เอาอะไรดีเธอเอาแกงอ่อมเนื้อแกงอ่อมเนื้อเนาะมีอะไรน้ำตกหมูไหมเธอ
จ้ะน้ำตกหมู
แล้วก็ลาบขมร้านนี้มีทั้งอาหารเหนือแล้วก็อาหารอีสานนะครับพี่น้องนี่ลาบแกงอ่อมลาบหมูน้ำตกต้มขมนี่กะเพราแต่ว่ามีเมนูอีสานด้วยครับนี่มีซกเล็กอ่ามีจุเนื้อหกสิบบาทเลยนะจุเนื้อครับมีก้อยเนื้อก็หกสิบบาทลาบอีสานห้าสิบบาทมีลู่ด้วยแต่ว่าลู่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะเอ่อจะเป็นก้อยอีสานก็ได้จะไปเอาลาบเนื้อก็ได้แล้วแต่ชอบกินครับนะเมนูก็ไม่แพงมากพอได้อยู่หกสิบบาทหกสิบหกสิบหกสิบอ่าสตาร์ทที่หกสิบบาทครับ
โอ้
อ้าวมาแล้วสั่งแป๊บเดียวได้กินเลย
มาแล้วมาแล้ว
ลาบน้ำตก
เปล่า
ร้านกำลังจะเปิดเรามาเช้าหน่อยโอ้ลาบกินเครื่องเทศ
เข้าเข้าสองห่อเนาะเจ้า
ข้าวสองห่อครับ เอาน้ำตกหมู โอ้ใส่จานมาเลย
ค่ะ
นี่
หอมน้ำลายไหล
ลาบงัว ผักแล้วก็มี อะไรนะมีแกงอ่อม
จ้า
อีกที่หนึ่ง เอาไว้ไกลๆก็ได้นะ อืมแล้วก็มีพริกดอง รอข้าวเหนียวมากุ้ยลาบขมๆโอ้ กลิ่นพริกดอง พริกขี้หนูสวน
พริกขี้หนูอีก
เล็กๆอย่างเงี้ยเล็กพริกขี้หนูของแท้เนี่ย หอมมากเลย กินแล้วเผ็ดมาก เดี๋ยวกลับไปก็ น่าจะพักผ่อนไปนอนละเพราะว่าเมื่อคืนนี่ กินชาชาร้อน โอ้แกงอ่อมหอมขนาดเลย หอมซอสๆข้าวเหนียว ขอบคุณครับอืม
กินให้อิ่มอร่อยอร่อย
จ้าดูพี่น้อง แกงอ่อมเข้มข้นขนาดเลย
อ่าตัวข้าวเหนียว
ใส่ใส่ขี้เพี้ยด้วยเข้มข้นเข้มข้น เอาแค่นี้นะเอาเนาะสามอย่างพอเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
อยู่เราอยู่กันที่ บ้านสถานอ่า อำเภอเชียงของเมื่อกี้ไปทางนู้นเป็นเดือนแก่นนะครับย้อนออกมาแล้วตอนนี้ก็อยู่ในเขตของอำเภอเชียงของนะครับห่างจากสะพานมิตรภาพแห่งที่สี่ไปประมาณสักไม่ไกล
โอ้
เนี่ยจะข้ามไปลาวก็ สะพานข้างหน้านี่เป็นแยก จิ้มดู หัวไม่มือบะแดงบ่มีแห้งอย่าง อืมขมนี่เหรอ หอมลาบ
ชิมเบิ่งดู
นุ่มดี เครื่องเทศใช้ได้อยู่ กับข้าวที่นี่ก็ไม่แพงนะครับ
หกสิบบาท
ช้อนอันนี้เลยอ่ะลองชิมดูแกงอ่อมก่อน โอ้ แกงอ่อมอร่อยจริง อืมสูตรนี้หากินยาก ก็ใส่อะไรไม่รู้มะเขือ อืมแกงอ่อมร้านนี้ บอกเลยว่า แบบโบราณมากลองชิมดู
อืม
อืมแกงแกงอ่อมร้านนี้ให้เต็มเลยครับแซ่บมากเลย อร่อย อืม ไม่งง
อืม
อืม
นะหอมนะ
อืม หาหาไม่เคย ไม่เคยเจออย่างเงี้ย
ต้มต้มได้แบบนี่เลย
แกงอ่อมแต่ว่าใส่เพี้ย แล้วมันมี อร่อยจริงกลมกล่อมเนี่ยเข้มข้นเนี่ย
เข้มข้นเลยอ่ะ
อืม
อืมก็ทานเนาะ
อืมอร่อยจริง จับ จับพริกจับเกลือแกงดี ลาบ
กินลาบกินลาบ ยืด กะหล่ำกรอบกรอบอ่ะลุงเด่น กะหล่ำหน้านี้อร่อยเนาะ
เดี๋ยว อาทิตย์หน้าอาจจะมาอีกนะ ถ้าเธอไม่มาพี่จะมาคนเดียวพี่มานอน
วันอะไรอ่ะ
อืมเรารู้แล้วว่าเราไปนอนที่ไหน เดี๋ยวเมื่อคืนเราไปนอนอยู่ตรงที่เขาขายของ หนีออกตอนตีสามครึ่งครับ
<laughs>
นี่เรารู้แล้วว่าต้องไปอยู่ที่ไหน
ลุงเด่นก็ไปทำกับข้าวรอกับนาเล่เลยเพราะว่าคน
อืม เขาเผามา ไปไปพักอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนั้นได้เลยแคมปิ้งตรงนั้นได้เลย มันเป็นการมาครั้งแรกตอนตลาดเปิดเรามาดูว่าจะไปอยู่ตรงไหน เหมาะ
ลองชิมนี้ดู
ขึ้นมาขึ้น
เพราะว่าคนลาวเขาเอาของมาขายตั้งแต่อีกวันหนึ่งอยู่แล้วเพื่อมีของดีๆ หาเมนูเด็ด
ถ้าเรามาวันอังคารตอนเย็นก็ยังทันนะเนาะ ห้าหกโมง เราได้วัตถุดิบแล้วก็กลับมาไปทำกินที่บ้านก็ทันอยู่นะ ขมขมอำลำอำลำ หัวมันมือบะแดงลาบบ้านสถานครับ
ๆถ้าสมมติว่าจากบ้านเราขับมาตรงเนี้ยใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงเลย
ถ้าไปถึงบ้านนั้นก็ชั่วโมงนิด
อืมก็ไม่ ก็ไม่ไกลเนาะ
ๆไม่ก่อน เมื่อวานเราไปอ้อมเราไปถึงพญาแมงลายไง
อืม ถ้าเราออกใจหลวงมาตรงนี้ตรงนี้เราก็แป๊บเดียว
อืมใช่ มาพูดถึงไปกลับได้อ่ะ
ค่ะ ถ้าตื่นสักประมาณสักตี ตีสี่ มาถึง <laughs> อ๋อ
บอกแล้วหมายถึงมาวันอังคารอ่ะ ถ้าได้ของดีก็อยู่วันอังคารเลย แล้วก็กลับเลย แต่ว่าถ้าเขามาตอนเช้าแล้วก็ แล้วก็ นอนอีกคืนหนึ่ง
ส่วนนเรศเจียวัดมาเที่ยวดู
ถ้ามาหลายคนไปแคมป์ตรงหาดที่เราไปกินข้าวเมื่อวันก่อนอ่ะดีนะเนาะ มันมี มันมี ลานให้เล่นน้ำอ่ะ เจอ เอฟ ซี เยอะมาก เวียงแก่นนี่ เอฟ ซี ลุงเด่นเยอะมาก
<laughs>
เยอะที่สุดที่เคยไปมาแถวนี้แหละ
ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่แบบเขามาทักเนาะ
ครับ ร้านขายพงขายผ้ารู้จักหมด พวกคงพ่อค้ารู้จักหมดเลย
<laughs> ลุงติดอันขนของตอนตีสามไข้หัวใจว่ะลุงเด่นมาจอดนอนนี่ว่ะ <laughs>
ไม่รู้นะว่าจะนอนตรงไหนไปนอนตรงนี้เขาขายของพอดี ถ้ากลับตอนบ่ายๆแวะตลาดกำนันแปงอีก ได้แมลงได้อะไรไปกินอีกนะ
อ๋อ ตลาดที่เราแวะก่อนมาเหรอ
เอาไปน้อยพี่น้องพี่น้อยที่ไหนนะพี่น้อง นั่งซวยกันมาเลยเด้อแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม ลำกรอบจริง
ตอนนี้อร่อย
อืม
อ่ะความอร่อย
ที่ลาบเหนือนี่ก็ ลักษณะละไม้คล้ายกันแต่ว่าแกงอ่อมเนี่ย ร้านนี้เขาตุ๋นดีมาก ไม่ได้เกี่ยวกับความมันมันเปื่อยนะมันแบบ มันนัวบอกไม่ถูก อืม หอม อร่อยมากให้เต็มเลย อืม ก็จะกินพริก พริกดอง เอาเถอะเด้อ เอาเลยเด้อ ไปแวะดูสวนยางไหมอากลับแวะอำเภอดอยหลวงไหม
ได้
ไปขี่รถดูสวนยางสักหน่อยไหม เป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวก็จะให้เห็นเส้นทางการเดินทาง มีแวะเนี่ยก็แวะไปแล้วก็เดี๋ยวแวะไปดูสวนยางเราหน่อยไปดู ไปดูนาใหม่ลุงเด่น
ปลูกข้าวไหมปีนี้ปลูกหรือยัง
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครทำให้
อืม ลองชิมดูเป็นเล็กๆเลย
อืม
หอมมาก
น้ำหูน้ำตานี่ไหลเลยหล่ะนี่
หอมมาก
อืมคมกำลัง
อ่ะกินข้าวแป๊บนึงพี่น้องเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ
โอ้เอ็น
หรือว่าเราจะกลับทางเชียงแสนก็ได้นะมันระยะทางเท่ากัน
กับยังเสร็จแล้วก็ออกบ้านเรานั่นเนาะเผื่อมีร้านขายปลาที่อยู่ตรงนั้น
อ่า ตรงไหน
มีปลาไหมครับ
ถ้าไปเชียงของเราจะไม่ได้ไปดูสวนยางนะ
อืม ไปดูสวนยางก่อนก็ได้
ขนาดเลยไปแล้วเนอร์แม่มาหลังมากินไหมบ้านสถานเนาะครับเข้ามาดูได้ครับครัวลุงเด่น ครับ เนาะ กินข้าวแล้วมีแฮงแล้วโอ้โหเมื่อคืนนอนน้อย วันนี้กินข้าวอิ่ม น่าจะได้นอนบ้างๆที่ไปถึงบ้านที่จะเปิด
เปิดอะไร
เปิดแอร์นอนหลับเลยวันนี้ บ้านสถานครับบ้านนี้มีความเป็นไปเป็นมาดีนะบ้านสถานเนี่ยครับนะนี่ถ้าตรงไปนี่นิดหน่อยก็จะเป็นสามแยกครับเลี้ยวนี่ไปเชียงของเลี้ยวนี่ไปเวียงแก่นครับพี่น้อง นี่หมู่บ้านแม่พี่กำลังใหญ่เลย โอ้บ้านหม้อขนาดไปไปพี่น้องไหวแล้วเธอ ขับรถมาเข้าเขตอำเภอดอยหลวงแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียว
เอาเดี๋ยวออก
ไปดูก็ไอ้สวนยนต์สวนยางนี่ไม่ต้องไปละไม่ไหวง่วงมากเดี๋ยวมันมีร้านบ้านนี้บ้านหนึ่งนะเขาปลูก โอ้เขาเขาปลูก มะพร้าวเลยเขาชอบเอามะพร้าวมะม่วงอะไรมาขายถูกๆเนี่ยร้านเนี่ยไม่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 มีวันนี้ ง่วงนอนมากเลยครับขับรถ เป็นยังไง
เดี๋ยวนะเขาเดียวไม่ไทยเหรอ
ข้าวเหนียวทำงานเต็มที่แล้ว ข้าวเหนียวแบบ ง่วงนอนแบบตาจะลืมไม่ขึ้นแล้วครับไปสวนไปสวนคงไม่ไปแล้วร้อนด้วย โอ้มะม่วงผู้ใดเนาะวะ
ม่วงความได้เนี่ย
มะม่วงแก้วอ่ะ
แซ่บได้เนี่ย
เอาไปใส่ก้อยนะ ขอจักหน่อยได้บ่วะมะม่วงผู้ใดพี่น้องมึง
สูงสูง
ไม่สูงหรอกติดทันดินเลยนี่ มะม่วงแก้วอ่ะน่ะ
ช่วงมะม่วง
ดกดก
ขโมย
<laughs> มาจะมาขโมยมะม่วงเขายังมาถ่ายคลิปอีกไปดีกว่า เดี๋ยวเขารู้เฮ้ยเดี๋ยวพาไปกินอันนี้ดีกว่ากล้วยทอด เจ้านี้อร่อยที่สุดละที่เคยไปกินมา ที่บ้านครูจูหลิงเนี่ยอ่า
แมนแมนแมน
เจ้านี้อร่อยจริงครับเป็นกล้วยทอดที่ไม่เหมือนที่อื่นไปกินที่อื่นบางทีก็อมน้ำมันบางทีก็แข็งบางทีก็แห้งไป อยากได้มะม่วงสักดิบๆเปรี้ยวๆสัก ได้ไหมแถวนี้ นี่มะม่วงกรมทางหลวงเนี่ยพี่เจอแล้วเดี๋ยวพี่ขอสักสองลูกนะ เดี๋ยวเธอถ่ายที่เอามะม่วงหน่อยดิ ได้อยู่มั้งของกรมนี่ร้านกาแฟนี่เจ๋งนะ ใช่ไหม
ร้านกาแฟเหรอ
<laughs> วินเทจไหมล่ะนี่ กาแฟสดนั่นน่ะ นี่อันนี้น่าจะเป็นของกรมทางหลวงอ่ะเธอขอสักสองลูกได้ไหมมะม่วงอะไรวะเนี่ย
ได้ขึ้นหลังคาเลย
โอ้ดกมากเลยเนี่ย
อ้าว
ใช่ไหมโอ้มันมันเปรี้ยวมะม่วงนี้มันเป็นมะม่วงสามฤดูไม่เอาดีกว่า
อืม นึกว่าอะไรไม่เกี่ยว
มันเป็นมะม่วงสามฤดู ออกทั้งปีอ่ะ เดี๋ยวพาไปกินกล้วยทอดเจ้านี้ดีกว่า อร่อยได้ซื้อไปให้ยายทวดด้วย
ยายทวดอีกแล้วเหรอ
อ้าวกล้วยทอดอ่ะ มันไม่แบบมันไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ มันไม่อมน้ำมัน
ไม่โหลนะ
แล้วก็กล้วยมันก็สุกแบบพอดี ไปกินบางที่กล้วยก็แข็งแข็งในหรือบางเจ้าก็อมน้ำมันแบบอยู่ข้างในเยอะนะครับเจ้านี้เขาขาย
แถวนี้เขาจะย้ายออกมาอยู่ข้างนอกกันเต็มแล้วเนอะนี่
นาน โรงพยาบาลอำเภอดอยหลวง
ถนนสี่เลนแล้วเนี่ย
สี่เลนแล้ว
โอ้ดอยหลวงเจริญมาลงมาแล้ว
สี่เลนแล้วนี่ นี่บ้านเกิดพ่อลุงเด่นเลยครับผ่านมาแวะมาชิมได้ ร้านนี้อร่อยจริง คุณยายขายมา หลายสิบปีแล้ว กล้วยกับขายถูกหลังกล้วยกับสิบบาทเอง หวีไปเริ่มอ่ะ ลุงพูนไปเที่ยวฝรั่งเศส หวีน้อยเดี๋ยวนี้ก็นี่สี่ร้อยห้าร้อย แล้วลุงพูนลุงพูนไปลุงพูนไปทำงานฝรั่งเศส วันนี้หมดกี่หม้อแล้วครับนี่ สองหม้อแล้วนะอ่านี่ถุงสามบาท
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อหน้าห้องคนมาใครกินครับ นี่ อร่อยมากเจ้านี้แหละอร่อยสุดแล้วที่เคยไปกินมากล้วยทอด <laughs> ข้าวควบถูกกี่บาทครับนี่ ข้าวควบก็มีสามบาทครับ ใหญ่ไปกล้วยก็สิบบาทเองพี่น้องหวีเริ่มมา นี่ ไป เปลี่ยนจากจะไปสวนยางไม่ไหวแล้วร้อนแล้วก็ง่วงนอนมากครับผม จะไปสลีปละ ไปตัดคลิปแล้วก็ไปอัพเพจด้วย ต้นอันนี้เขาเอาไปให้วัวกินนะเนี่ย อะไรนะต้น บ้านบ่อโยชิเขาให้ปลากินครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูบ่อโยชิใหม่ด้วยบ่อโยชิเขาเขาจะย้ายกิจการมาทำที่นี่ใหม่เดี๋ยวพาไปดูมันจะผ่านทางนี้แหละครับอ่า อึ๊บนะเธอลองเปิดดูหน่อยสิ เธอลองดูนี่เอาไปให้ยายทวดกินด้วยอร่อยลองชิมดูได้เลย
มันแห้งนะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ก็คือ
แห้ง
เออแล้วมันจะหอมกะทิหรือมะพร้าวอะไรไม่รู้ลองลองชิมดู
เจ้านี้ตั้งแต่หนูเด็กๆเลยเนี่ย
กรอบนอกแล้วนุ่มในแล้วข้างในมันหวานมันกล้วยแบบสุกพอดี
หอม
หอมเจ้านี้อร่อยจริงครับ
ใส่กากมะพร้าว
ผมไปกินมา เยอะแล้วผมว่าเจ้านี้ ในประเทศไทยเนี่ยเจ้าอื่นก็อร่อยเหมือนกันแต่เจ้าอื่นยังไม่ได้ไปชิมไงที่มันอร่อยถูกปากแต่เจ้านี้อร่อยจริงบอกไม่ถูกผมยังอยากจะซื้อแฟรนไชส์กันเลยเนี่ย เราไปทอดขาย ให้ให้น้องฝ้ายเขาไปทอดขายอยู่หน้าตลาดบ้านเรา เธอไม่อยากได้ตังค์เหรอ เธอเห็นกล้วยปิ้งอะไรของเขาไหมเขาเขาแค่เอาสติ๊กเกอร์มาเขาขายแฟรนไชส์เป็นแสนนั่นแหละ
กล้วยปิ้งอีก
เออ เขาเอ่ยชื่อเขาเขา เขาขายแฟรนไชส์ขายกล้วยปิ้งเขายังมีหลายสาขาในเชียงรายเลย
เพื่อนหนูก็ท
อันนี้กล้วยทอด ซอดลุงเด่นเงี้ยชื่อตั้งชื่อแฟรนไชส์หน่อยสิ แต่แต่แป้งแกดีจริงนะ อร่อยครับ
ำ ชิมเบิร์
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอิ่มอยู่ ยิ่งง่วงอยู่เนี่ย แต่ว่ามาถ้ามาซื้อเจ้านี้มันจะอุ่นตลอดเวลาเพราะ เพราะว่าเขาขายดีเขาหมดหม้อเขาก็ทอดหมดหม้อเขาก็ทอดเขาทอดเรื่อยๆมันแบบใครมากินก็จะเจอความอุ่นๆเคยไปซื้อกล้วยทอดกินแล้วแบบกัดปุ๊บแข็งแล้วเย็นไหม ความรู้สึกนั่นแหะเคยมีนะ นะ ไปเดี๋ยว อันนี้อำเภอดอยหลวงนะครับจังหวัดเชียงรายมุ่งหน้าสู่อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับห่างจาก อำเภอเวียงเชียงรุ้งเนี่ยก็ประมาณสักยี่สิบกว่ากิโล
อ่า
เดี๋ยว ตอนนี้บ่อโยชิเขามาทำเขามาทำที่นาเขาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดู อยู่ตรงบ้านป่าลันอ๋อแล้วก็ถ้า อ่า เดี๋ยวจะผ่านบ้านอีลาอีลาน้องสมัยเลยนะ
อ๋อน้องสมา
เออ คนติดตามเป็นล้านนะนะ
เออ
อีลา นึกว่าเขาเป็นคนอีสานนะนึกว่าเขาไปอยู่อีสานจริงๆเขาอยู่เชียงรายนะครับแต่เขาพูดอีสานกันบ้านป่าลันเนี่ยนะครับ ที่ผมเคยมาถ่ายคลิป งานสี่เผ่าที่นี่มีสี่กลุ่มชาติพันธุ์ครับมีคนเหนือนะอย่างโรงเรียนเนี่ย คนเหนือแล้วก็มีพี่น้องปปากยอนะครับอ่าแล้วก็มีพี่น้องเมี่ยนนะแล้วก็มีพี่น้องอีสานอยู่บ้านป่าลันเนี่ยนะครับอยู่ มีกลุ่มชาติมีสี่สี่
สีเทา
สี่เผ่างานสี่เผ่าทุกปีครับ ไปโอ้บรรยากาศใช้ได้เชียงรายตอนนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับพี่น้องใครอยากมาเที่ยวก็มาเด้อ อ่ามาเที่ยวเชียงรายกันเหนือสุดในสยามครับ แต่ว่าเราก็จะออกจากเชียงรายแล้วนะ ประมาณสัก
สอง
อาทิตย์หน้าเนี่ยจะออกเราจะไปใกล้ๆก่อนแล้วก็อีกอีกกลับมาอีกสักอาทิตย์กว่าคือต้นเดือนหน้า ต้นเดือนหน้านี่จะเดินทางยาวครับ น่าจะน่าจะเกินยี่สิบวัน ที่ ต้นเดือนหน้านะครับ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเดินทางกันเลยครับโอ้พี่น้อง เหมือนต่างประเทศเลยแต่ว่าดูไหมสวยไหม
สวย
เป็นเส้นทางลัดไปอำเภอเวียงเชียงรุ้งครับจากดอยหลวงเวียงเชียงรุ้ง ผ่านบ้านป่าลันมาแล้วครับ นี่ เห็นหลังคาเขียวๆไกลๆนั่นนะครับอ่าบ่อตกปลาโยชิเขากำลังจะทำใหม่พี่น้อง ย้ายมาอยู่ในที่ของตัวเองไง มาทำบ้าน
ทำบ้าน
ทำบ้านสองหลังนะตอนนี้ บ้านน้องชายโยชิก็มาทำอยู่นี่เลย แต่ว่ายังไม่มีไฟฟ้ามาน่าจะน่าจะใกล้จะมาแล้วครับ โอ้สวยเนาะ
สวยสวย
ท้องฟ้ามันเปิดแล้วมันสวยมากครับ เชียงรายสวยจริงๆช่วงนี้
บ่อใหญ่นะน้องเด่นเนาะ
อ่านี่บ่อตกปลาโยชิ พ่อกับแม่มาอยู่บ้านหลังนี้โอ้น้ำแห้งพี่น้องโอ้โห น้ำแห้งนู่นนี่บ้านแล้วก็นี่เป็นบ้านน้องชายโยชิมาทำแต่ว่าน้ำแห้งมากเลยพี่น้อง ตายตายอยู่ยังไงเนี่ย
อีกหน่อยก็น่าจะเป็นนา
เออนั่นนะคุณแม่แม่กับพ่อกับแม่ปลูกอะไรเนาะ
ปลูกอย่างนั้น
เออ ไถนาอยู่ เกษตรพอเพียงวิถีพอเพียง
เมื่อก่อนเช่าเขาเนาะเช่าหมู่บ้าน
เมื่อก่อนเช่าที่ที่บ่อปลานะเช่าเป็นของหมู่บ้านนะ ก็เลยมาทำเป็นบ่อตัวเอง โอ้น้ำแล้งเนาะ
เนี่ย
ขนาดยังไม่ถึงเมษานะเนี่ยน้ำไม่มีแล้วในในบ่อทำไงดีเนี่ย
แต่เวลาเขาจะเลี้ยงปลาก็ลำบากอยู่แล้วเนาะหน้าน้
อ่า ถ้าน้ำน้อยอย่างนี้ปลาก็ มันโตช้า เดี๋ยวนอกน้ำอีกน้ำอุ่นน้ำอะไร นี่ก็เป็นทางลัดถนนเส้นนี้เขาปลูกยางพารากันนะครับสวยมากเดี๋ยวมาให้ดู ถ้ามาช่วงฤดูใบไม้ผลิเหรอ มันจะแบบ มันเป็นอุโมงค์ต้นยางพาราครับ อ่า คุณสอนมาเห็นต้นยางพาราคุณสอนที่อยู่อำเภอนาทวีนะ โอ้ยลุงเด่นนี้ทำไมทำไมยางคนเชียงรายนี่มันต้นเตี้ยจังเลย ต้นมันไม่สูงเลยนี่ ไปเราไปเที่ยวใต้จะเห็นยางพารานี่มันจะเขาจะสูง ใช่ไหมอันนี้ เนี่ย ยางพาราบ้านลุงเด่นดูดิ
ำก็ยังไม่ใหญ่
สูงแค่นี้เอง แค่นี้เขาก็กรีดกันหกเจ็ดปีแล้วนะ เขาก็กรีดกันแล้วนะแถวเนี้ยกรีดกันแต่เจ็ดแปดปีแล้ว แถวนี้นะครับจะเป็นอุโมงค์ยางพาราครับพี่น้องสวยนะครับรถไปนี่จะเห็นวิวสวยๆ
ช่วงใบไม้จะผลิอะสวย ออกใบแดงๆ
อ่า
หมดเลย
มันมีบางมันมีบางช่วงตอนที่มันกำลังจะร่วงอ่ะใบมันจะเป็นเปลี่ยนสีแดงครับพี่น้องนี่ถนนเส้นนี้สวยเห็นไหมนะ อ่า นี่ขับมาแล้วสวยครับ เป็นแบบอุโมงค์อุโมงค์ต้นยาง เห็นไหมโอ้สวยดี ถ้ามาช่วงใบมันจะร่วงใบเขาจะร่วงเนี่ยใบเขาจะเป็นสีแดงๆเหมือนต้นเมลเบิร์นครับ
ค่ะ
จะสวยมาก กินไปด้วยก็ ขับรถไปด้วยจะให้เพื่อนได้เห็นบรรยากาศหน่อยเดี๋ยวเป็นเพื่อนโรงเรียนขับรถครับง่วงนอน นี่ตรงนี้ก็สวย เห็นไหม อ่า ก็ กลางคืนมาก็เปลี่ยวๆหน่อย บางคนมาเขาก็เขากลางคืนเขาไม่ค่อยมาแต่ผมมาวิ่งบ่อยเส้นนี้ผมก็รู้สึกธรรมดา นี่ยางพาราไปปลูกกันแล้วนะ
ต้นยาง
ใครเนาะกำลังจะปลูกยางนี่ยายทันหรือเปล่า
เลยค่ะ
<laughs> ยายทันกำลังจะคิดอยากจะเลย <laughs> แปดปีก่อนบอกให้ปลูกยายทันไม่ปลูกเจ็ดปีก่อน ปีนี้ยายทันกำลังมาปลูกจะเริ่มกำลังจะเริ่มปลูกยางครับปีนี้
อีกเจ็ดแปดปีได้กรีดโอ้ย
เออ กว่าจะได้กิน บางคนก็ลำเพิ่งปลูกก็มีต้นเล็กๆ
ยังยายทานนี่ไม่ได้กินน้ำมูแล้ว
เพิ่นแล้ว
ปลูกอยู่สามรอบแล้ว
ฮะ
ปลูกอยู่สามเทียแล้วลงทุนมันตาย
เสือทันก็ไม่ปลูกหน้าฝนเนาะ
เออ เกษตรที่ยังพูดให้เกษตรวันปีก็ยังไม่ได้ปลูกเลย
ไปปลูกเดือนอะไรไม่รู้แกแกไม่ปลูกเดือนหกเดือนเจ็ดเนาะที่จริงถ้าจะปลูกต้องปลูกเดือนนี้เดือนเดือนหน้าก็ได้ คือคือตอนนี้อากาศมันเปลี่ยนนะครับถ้า ธรรมชาติมันเปลี่ยนไปนะ จากหน้าฝนเนี่ยมันไม่ฝนนะครับจากหน้าหนาวมันไม่หนาวมันจะฝนช้าหน่อย จากเดือนหกปกติเดือนหกนะอย่างเข้าเดือนหกเนี่ยจะมีฝนนะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีฝนครับจะมาเดือนเจ็ดเดือนแปดนะ แล้วก็ร้อนมากด้วย ไปเดี๋ยวถึงบ้านแล้วพี่น้อง
จริงจริง
แต่แล้วก็มาถึงบ้าน พากันไปนอนอยู่ ริมน้ำโขงหนึ่งคืน ไปเปิดประตูหน่อยสิเก็บมอเตอร์ไซค์ให้ด้วย ถึงบ้านแล้วเด้อ โอ้ยท้องฟ้าเชียงรายดีดีพี่น้องวันนี้อากาศดี อือ หักเข้าไป เข้าไปหักเข้าไป
เจ๊
ช่วยช่วยคนของลงหน่อย ของเยอะเลย ดูซิวันนี้มีอะไรมาบ้าง ไหน
ตอนไปก็ฝนสนุกอยู่เนาะพอมาถึง
ฮะ
ถ้าคนขี้เกียจทนจังเลย ป๊าบ
อันนี้โรงเรียนซื้อมาร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง ที่นั่งของพี่น้องมง
อ่า
นั่งกินข้าวใช้ได้ได้อยู่ ซื้อมาสี่อันหกร้อยบาทนี่ มีมะม่วง มีตัวจักจั่น คลิปก่อนหน้ามีจักจั่น ถุงละยี่สิบบาททอดรวมครับเขาบอกใครดีดีเจ้าว่าใครบอกใคร
ทอดใหม่ๆใช่ไหม
ดูที่นอน
หกเปล่าไร
รถ ลำโพงก็เปิดมาเนี่ยเปิดเพลงในรถมาตุบตุบตับตับ
โอ้ยอายเขา
มีของที่แช่อยู่นี่แล้วเอาแหนมมันเอาแหนมมาโชว์หน่อย
แน่น
เอาลงมาหมดเลยแหนมน่าจะเป็นแล้ววันนี้ เราไปกันสองวันครับสองวันกับหนึ่งคืน นี่แหนมหมูเจ้าอร่อยโชว์หน่อยสินี่ เออ
นี่
เป็นแล้วนะวันนี้
น่าจะใช้ได้ละมีน้ำออกมาละ
ครับ
น้ำเปรี้ยวๆมาละ
แซ่บๆครับแหนมเจ้านี้อร่อยมากแหนมหมูกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆใครกินอ่ะ
มีคนขโมยกินด้วย <laughs> เมื่อวานหิวข้าว
มันยังไม่เป็นนะ
<laughs> โอ้โหเรามันหิวเป็นว่าเป็นก็กิน
แล้วมีแค่หมูนี่แค่หมูนี่แค่หมูเปิดดูหน่อยสิ
แค่หมูไว้ทอด
แค่หมูที่ยังไม่ได้ทอดครับอันนี้ถุงละร้อยถูกแล้วเนาะ
ถูกถูกได้หลายต่ำ
ซื้อมาสองแบบครับนี่ผมชอบกินในเวลา ทำยำหน่อไม้น้ำพริกน้ำปูพวกนี้ครับทำกินขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยทอดมามันได้เป็นกระมังเลยครับเนี่ยพี่น้องนี่ถุงละร้อยเดียวเอง ตลาดแจมป่องครับ มีแมลงมีมะม่วง
ที่จริงเรามาขายออนไลน์ก็น่าจะได้ขายดีนะเนี่ย
อืมเราบอกราคาเขาหมดแล้วว่าเราซื้อมาร้อยหนึ่งไง ขายร้อยยี่สิบก็ไม่คุ้มค่าส่งอีก ใครอยากได้ก็ไปตลาดแจมป๋องเลยครับพี่น้อง
เออจ้า
เออแล้วมีที่ในตู้แช่อีกมีปลา มีอะไรไม่รู้สองสามอย่างแค่นั้นที่แช่ไว้ ไปก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ อ่าพักผ่อนกันตามอัธยาศัยวันนี้อ๋อกล้วยทอด
พอ อุ้ยโลกมาก
เดี๋ยวไปให้ยายทวดมาเก็บ
เอาดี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 มันจะร่วง
ไปเก็บข้าวเก็บของเดี๋ยวไปพักผ่อนกันพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวพี่ไปนวดหมอนวดดีกว่าสักสองชั่วโมงว่ะ
เออนวดน้ำแน่
เขามีหมอนวดคนเดียว โอ้แต่มันร้อนมากเลยวันนี้เป็นเขาไม่มีห้องแอร์นะ
ต่อคิวลุงเด่นก็ได้มานวดที่บ้านได้ไหมอ่ะ
ลองโทรเรียกเจ๊พินดิ มาถึงยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าครับมาเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ้านเราหวายเขาเปิดร้านนวดใหม่ชั่วโมงละร้อยห้าสิบบาทแต่ไม่มีแอร์นะแต่ตอนนี้เขาติดแอร์ไม่รู้เขาจะคิดชั่วโมงเท่าไหร่ พี่ไรนวดดีมากนวดแบบถึงเส้นน่ะนวดแบบจืดจ้าจืดจ้าอ่ารับรองนวดแล้วมีมีแรงนะก็เลยจะมาอยู่ตรงนี้หมอนวด หมอนวดบอกไม่ได้นอนเลยทำอะไรไม่รู้ก็เลยมาเปลี่ยนชุดนอนแล้วครับพี่น้องนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะนวดก่อนแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆจะ ไปไป ไปหาย่านะที่ที่บ้านอำเภอดอยหลวงอีกรอบหนึ่งนะครับก็ ไปละสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากำลังรอ ของรอดีวัวอะไรเขามาส่งเสร็จผมก็จะเดินทางนะครับประมาณอาทิตย์หน้ารอติดตามไปน้องเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อรอติดตามครับเดี๋ยวถ้าว่างวันไหนจะชวนนาเล่ไป ทำเมนูกันต่อด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ ไปนวดก่อนล้างเท้าก่อนเขามีบริการนี่ ร้านใหม่ เจ้าของไม่อยู่ ล้างเองเลย มาแล้วบอกล้างเองเลยดิ
เออล้างเลยจ้ะเมื่อกี้อะเอานอนนี่กระเทียมเปิดออกเปิดเขาเอ้า
อ่า อ่าอ่ะนวดก่อนพี่น้อง
ก็เลยว่ามันแก่มันนอน
จะ